เฮ้ย <laughs> มาแล้วเหรอ มดไดอารี่เหรอ รู้ไหม นี่อยู่ที่ไหนนะ อยู่ประเทศกรีซนะ รู้จักเปล่าประเทศกรีซอ่ะ <laughs> โอ้ยจะไปซันโตรินีประเทศกรีซ แต่กลับมาลงที่ซันโตรินีชะอำ <laughs> รู้จักแล้ว งาน gth Fun Face เนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรหรอก มาถึงแล้ว ก็ขอไปดูงานเขาสักหน่อยละกัน มือดี มือดี เข้างานแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลงไม่รู้ตัวนะ ขอมาดูแผนที่หน่อยดิ เจอแล้ว ทางเข้างาน เจอแล้ว เขาบอกเลย มีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิง แล้วเรา <laughs> เราเข้างานตรงไหนมา ขอเน้นๆเข้าไปหน่อยละกัน รู้จักเปล่า Play Channel <laughs> ไม่ได้อะไรหรอก เขาก็มีสุมทำแสบกับเราไปเยอะใช่ไหมแล้วเขาก็เปิดรายการภาษาพลาซ่าเล่นเอาจะไม่มีคนมาดูเลย เฮ้ย เจอเพื่อนแล้วไง ขอเข้าไปหาเพื่อน <laughs> ฟันก็ไม่แปรง หมอฟันก็ไม่ไปหาเฮ้ย ใครอยากมาช้อปปิ้งอ่ะไม่ได้อะไรหรอกเอาจริง ไม่รู้ดิอยากซื้อของแบบอยากใช้เงินเนื้อออกปะ ไม่มีเงิน ขโมยดีกว่า <laughs> ไม่ดีเลยขโมยของอ่ะคืนก็ได้ เดี๋ยวไปหาเงินมาซื้อดีกว่า เดี๋ยวไปกดเงินเมื่อกี้เห็นว่ามีตู้ เอ ที เอ็ม แต่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะ ขอไปกดสักหน่อยดิ เอาจริงๆนะ ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม <laughs> งัดเลยแล้วกัน มันกดเงินไม่ได้ <laughs> ของปลอม มาจากหนังไม่ใช่เหรอ เดินมาสักขนาดนี้แล้ว ขอเล่นเครื่องเล่นหน่อยได้ปะ <laughs> สนุกไหมคะเนี่ย <laughs> พี่ถามคำหนึ่งเลยพี่พี่สวยไหม เด็กไม่โกหกหรอก <laughs> ขึ้นมาข้างบนหน่อยละกัน โหย ใครบอกว่าเล่นม้าหมุนแล้วจะมึนไม่มีหรอกเฮ้ย เดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปเลยละกัน อุ้ย เครื่องเล่นอะไรเนี่ย มีเงินด้วยประเด็นอยากได้เงินนะ
อยากเป็นวัยรุ่นพันล้านไหมคะ ได้เข้าไปเล่นข้างในได้ด้วยนะ
ขอเข้าไปหน่อยละกันต้องลองเล่นนี่ ลองเล่นดิ อุ้ย อะไรวะ ไม่ได้หนักใจอะไร หนักใจขนตาจะร่วงลง โอ้โหพัดลมแรงเหมือนกันนะเมื่อกี้ เฮ้ย นี่แล้วนะ เดินมาช่วย ขอนั่งพักแป๊บนึงดิ เออ ว้าย อะไรจริง ตัวอะไรวะ ประเด็นคือว่า รู้เลยเมื่อกี้ ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่กลัวหรอกเราไม่ใช่คนกลัวผีบอกได้เลยโอ้ย เราชินแล้ว ข้างๆนี้ ผีหรือคน เนี่ยคน นั่นนี่ สวัสดีครับ
ครับพี่มด
อย่านะอย่านะ ลงมาแสกๆอย่าเลย
แสกๆพี่ออกมาปรากฏตัวได้ยังไงครับเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ก็ต้องขอทักทายเลยละกัน ก็เดี๋ยวก็รีบกลับเลย
กลับไปไหนครับพี่
มาถึงแล้วก็ให้รีบกลับก่อนเลยตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวบรรยากาศจะไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้เพราะว่ามาดามมดมาแล้วไง เออ
เล็กน้อยมาก
เฮ้ย ใครวะ ติดขนตาน่ากลัวมาก ใครใครสอนให้ติดขนตาแบบนี้ สวยยากนะ คนติดขนตาอย่างนี้สวยยากเขาบอกได้เลย
โอ้โหร้านนี้เข้ามาอย่างแรกเลยคือต้องสัมผัสถึงความ
แหม เมื่อกี้ เล่นม้าหมุนเหรอโอ้โห ธรรมดาไปเปล่า ไม่ระคายผิวแล้วเลย นี่ดิ ต้องมาเล่นให้มันเสียวหน่อยดิ นี่ G-Max Reverse Bungee ว่ะ ไม่ระคายผิวหรอก ไม่ดิ โอ๊ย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  ไม่ได้ไปไหนเลยกลัวขนตาหลุดนะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ที่เราไม่ได้เล่นเนี่ย ก็เพราะว่าเครื่องนี้เขาบอกว่าห้ามคนเป็นโรคปอดเล่น ไม่ใช่ปอดบวมนะ ปอดแหกนี่นะ เขาเรียกแล้วว่า เดี๋ยวเราต้องไปเป็นกรรมการนะ ไปเป็นกรรมการให้งาน Hit Taster Singing Contest โอ้ย ไปเป็นกรรมการ เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวแล้ว ตอนนี้ลาก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ เราไปซานโตรินี สวนสนุกที่เหมือนอยู่ในประเทศกรีซแต่ทำไมล่ะ ใครเห็นเราก็ร้องกรี๊ด และนี่คือบันทึกของมาดามมดใน มดไดอารี่